ผมเอกครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินครับที่เรากำลังจะจัดโปรโมชั่นร้อนแรงโปรฮอตในเดือนสิงหานี้เลยครับในวันที่ 22 นี้พิกัดอยู่ที่คลอง 15 รังสิตนครนายกเรานี่เองครับห่างจากถนนรังสิตนครนายกมาประมาณ 2 กิโลก็เจอที่ดินเราเลยครับที่ดินของผมก็คืออยู่ด้านนี้เลยครับทั้งหมดมี 22 แปลง 22 แปลงเป็นราคาพิเศษครับเป็นราคาโปรโมชั่นที่เราเนี่ยจัดและเพื่อตอบแทนลูกค้าหลายๆโครงการที่ลูกค้าให้การตอบรับมาอย่างดีแปลงนี้เราก็เลยจัดแค่จองแค่ 1 วันวันเดียววันที่ 22 สิงหานี้ ทุกแปลงครับราคาพิเศษโปรโมชั่นพิเศษก็ไม่อยากให้พลาดนะครับลูกค้าเอกทุกท่านที่ต้องการอยากจะมีที่ดินประมาณสัก 300 กว่าตารางวาเกือบไร่ครับแปลงนี้ต่อแปลงนะครับด้านหน้าเนี่ยกว้าง 25 เมตร ลึกลงไปด้านหลังครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเราจะมีสระน้ำให้ทุกแปลงเลยสำหรับลูกค้าที่ชอบ ปลูกต้นไม้ทำการเกษตร แล้วก็ที่สำคัญครับแปลงนี้ข้อดีที่สุดก็คือนี่ครับก็นี่เลยครับติดถนนลาดยางเลยเป็นทางหลวงชนบทครับยาวจากนี่ไปทะลุนู่นได้เลยครับอำเภอบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทราได้เลยท่านใดที่จะไปลำลูกกานี่คือเส้นทางลัดอีกทางหนึ่งที่จะไปถึงลำลูกกาได้ถ้าด้านหน้าก็จะเป็นถนนรังสิตนครนายกเข้ามาถึงแปลงนี้ก็แป๊บเดียวเองครับแค่ 2 กิโลเมตรแปลงนี้ครับก็ถ้าท่านใดที่อยากจะทำมาค้าขาย อยากจะปลูกบ้านหรือทำธุรกิจสามารถทำได้เลยครับเพราะแปลงนี้ติดถนนลาดยางเลยครับแล้วก็มีรถตู้สายนี้วิ่งผ่านครับก็ไม่ไกลจากมสวโรงพยาบาลพระสมเด็จครับเซนต์เทเรซาพื้นที่แถวนี้เนี่ยบรรยากาศดีครับเห็นไหมครับถ้ามองจากด้านหลังเนี่ยครับจะเป็นทุ่งนาครับช่วงบรรยากาศยามเย็นแบบนี้ก็โอ้โหลมดีครับนี่เลยครับเห็นไหมครับก็นี่คือบรรยากาศช่วงเย็น ก็ไม่อยากให้พลาดนะครับท่านใดที่ต้องการที่ดินประมาณสัก1 ไร่ แล้วไม่ไกลจากกรุงเทพขับรถแค่ครึ่งชั่วโมงตัวนี้ก็ถึง ย้ำนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับโปรโมชั่นวันเดียววันที่ 22 สิงหาเราเปิดให้จองพร้อมกันวันเดียวราคาเดียววันเดียว one price เลยครับราคาพิเศษข้อเสนอพิเศษไม่อยากให้ลูกค้าเอกทุกท่านพลาดนะครับสวัสดีครับ